สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จัก Everest Wildtrak ครับกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 2.0 bi-turbo ครับ เครื่องเป็นเทอร์โบขนาดลูกเขาเรียกว่านะ ลูกเล็ก แล้วก็ลูกใหญ่เนาะทำงานเป็นระบบอนุกรมนะครับ ช่วยกัน แล้วก็ นะตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูในรถกันครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำความรู้จักกับระบบไฟกันเลยนะครับ ตัว Everest Wildtrak นะครับ เป็นรถที่รุ่นท็อปที่สุดนะครับของ Everest นะครับ ก็จะได้มาเป็นระบบไฟอัตโนมัติ ต้องเรียกว่าไฟอัจฉริยะแล้วกันครับทำงานอัตโนมัติ เวลาเข้าที่มืดนะครับรถไฟก็ติดเอง เวลาออกที่สว่างไฟก็ดับนะครับ ส่วน มันอัจฉริยะยังไง คือมันสามารถ ไฟมันสามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับ เวลาเราหันซ้ายไฟมันก็จะส่องไปทางซ้าย หันขวาก็จะส่องไปทางขวานะครับ แล้วก็ ระบบไฟเป็นเขาเรียกว่าเวลาเราขับ ทางไกลๆเนาะเวลาไม่มีรถสวนนะครับ ไฟสูงจะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เวลาถ้ามีรถสวนมาปุ๊บไฟมันก็จะ drop ลงอัตโนมัตินะครับ ส่วนเรื่องของระบบมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็คือจะมีพวกฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control นะครับ เป็นควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างจากคันหน้านะครับ ความเร็วก็คือสามารถ control ได้จากตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปทำคลิปแนะนำนะครับ ว่ามันทำงานยังไงเนาะ ให้เราเริ่มกดจากปุ่มตรงนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่าเซตตรงนี้ นี่ปุ่มนี้ ก็เวลาที่เราจะใช้งานให้เราผลักตรงนี้ขึ้นนะครับ ปุ่มนี้ ผลักปุ่มนี้ขึ้นทีหนึ่ง มันก็จะเริ่มการทำงาน เราสามารถยกเท้าออกจากเบรกจากคันเร่งได้เลย แล้วก็เวลาจะเพิ่มความเร็วเราก็ผลักตัวนี้ขึ้นเอา แล้วก็ มันสามารถ กำหนดระยะห่างได้นะครับ ก็คือกดจากปุ่มนี้ คือจะกดจากปุ่มนี้ ระยะห่างจะกำหนดได้ทั้งหมด4ช่องนะครับ ประมาณนี้เลย มันจะอยู่ประมาณ 3-4 ช่วงรถได้ครับ ก็ต้องบอกว่าไกลอยู่เหมือนกัน แล้วก็สามารถลดระยะได้นะครับ แล้วก็ความเร็วของตัว ระบบก็คือว่าถ้าเรายิ่งขับเร็วรถมันยิ่งทิ้งระยะไกลนะครับ เวลาเราเขาเรียกว่าระบบมันจะเผื่อระยะเบรกของมัน แล้วก็ตัวเนี้ย มันเป็นรุ่นอัปเกรดจากรุ่นเมื่อปี 2 ปีที่แล้ว ก็คือมันเพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นการชะลอจนรถสามารถจอดได้เลยนะครับ ในรุ่นก่อนๆมันจะ เขาเรียกว่าความเร็วต่ำกว่า 30 ระบบมันก็จะตัดการทำงานไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มันสามารถชะลอ ได้จนรถหยุดสนิทเลย แล้วก็พอรถหยุดสนิทเสร็จปุ๊บ ระบบออโต้โฮก็จะทำงานนะครับ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์รูปมือเขียวๆขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะไปต่อเราสามารถแตะคันเร่งไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเกียร์หรือว่าระบบอะไร พอเราแตะคันเร่งไปได้สักระยะหนึ่ง ระบบมันจะกลับมาทำงาน แล้วเราค่อยมาเพิ่มความเร็วเอาตรงปุ่มนี้ได้เลยครับ วิธีการยกเลิกของมันคือ แค่เราแตะเบรกนิดเดียว แตะตึ๊บเดียวเลย ระบบมันจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ หรือให้เรามากดปุ่มนี้ซ้ำมันก็จะหยุดการทำงานนะครับ แล้วก็ใน เอเวอเรสต์ ต้องบอกว่าในตัวท็อปทุกรุ่นแล้วกัน ตัว lane keeping นะครับที่ให้มาคือมันจะมีระบบช่วยประคองกับ ระบบสั่นเตือนเนาะ ในความเร็วไม่เกิน67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เวลาเราเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวพวงมาลัยมันจะมีการสั่นเตือน แต่ว่ามันจะสั่นไปแค่เรารู้สึกได้ครับ ไม่ได้สั่นแรงมาก แล้วก็ถ้าสมมติว่าเวลาเราขับเร็ว เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ตัวช่วยประคองเลนมันจะทำงานนะครับ ก็คือว่าเวลาเราออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว เราจะรู้สึกถึง ความขืนของพวงมาลัยนิดหน่อย แต่กรณีที่เราออกจากเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี้ยรถมันจะวิ่งอยู่ตรงช่องทางเวลามันเอียง ออกนอกเลนปุ๊บรถมันจะดึงตัวเองให้กลับมาอยู่กลางเลนตลอดนะครับ ประมาณนี้ของตัวฟังก์ชันเลนนะครับ ส่วน ในตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีระบบเบรกอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ ด้านหน้า ความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรณีที่มีคนเดินตัดหน้า มีรถตัดหน้า มีวัตถุสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่มาตัดหน้ารถขณะที่เราขับขี่ไม่เกินความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถมันจะทำการเบรกให้ คือเบรกแบบ หยุดเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังความเร็วไม่เกิน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้ามีคนเดินผ่านขณะที่เราถอย มันจะมี เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์มันจะแจ้งเตือนเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเกิด เข้าระยะอันตรายรถมันจะหยุดให้เลยครับ เบรกให้เลย แต่ว่ามันจะไม่หยุดสนิทนะ เวลามันหยุดเสร็จปุ๊บ มันจะไหลต่อนะครับ กรณีที่มันหยุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ได้เรื่องของระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาด้วยนะครับ ก็คือเปิดตรงนี้ได้เลย กดขึ้นทีหนึ่งปุ๊บ อันนี้ก็จะ เป็น เข้าสู่โหมดอัตโนมัติละเวลาฝนตก แรงเบาก็คือจะตามเซ็นเซอร์มันจะทำงานตามน้ำฝนเลยนะครับ ต่อมา ด้าน มาดูจอตรงนี้ก่อน หน้าปัดเรือนไมล์เป็นขนาด 12.4 นิ้วนะครับ เป็น Full เลย Full LED เลย คือเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ หน้าจอตรงกลางเป็นขนาด 12 นิ้วนะครับ มันเล่นอะไรได้บ้างก็คือ เราสามารถดูมุมมองของกล้องได้ดูแผนที่จาก ตัวหน้าจอได้นะครับแต่ว่า ในระบบรถเองมันไม่สามารถดูวิดีโอได้นะครับตอนนี้ มันมีวิธีการอยู่เดี๋ยวยังไงค่อยไปคุยกันเบื้องหลังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มันทำอะไรได้บ้างก็คือจะมี เป็นพวกฟังก์ชันครับ อย่างฟังก์ชันกล้องรอบคัน ตรงนี้ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ จะเป็นฟังก์ชันกล้องรอบคันครับเอาไว้ปิดเปิด อันนี้ระบบช่วยลงเขา เวลาเราแบบไปขึ้นเขาลงห้วยอะไรเงี้ยเราก็สามารถกดเปิดระบบได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวปิดเปิด diff lock ในกรณีที่เราขับโหมดปกติเราสามารถกดมาที่หน้านี้แล้วก็ปิดเปิด diff lock ได้นะครับถ้าเราจะใช้ อันนี้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปหาถ่าย มาแนะนำพี่ๆกันนะครับ โอเคแล้วก็หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกียร์กัน เกียร์ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ e-shifter นะครับ ความอัจฉริยะของเกียร์ก็คือเวลาเราขับรถมาแล้วเรารีบๆเราสามารถจอดรถฉุกเฉินแล้วเขาเรียกว่าจอดรถแล้วสามารถ ปลด belt เปิดประตูลงจากรถได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องเกียร์นะครับพอเวลารถหยุดสนิทปุ๊บออโต้โฮมันทำงาน ก็คือเราสามารถ เปิดประตูลงจากรถได้เลยเกียร์มันจะเด้งจากเกียร์ D เข้าเกียร์ P ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือเวลาเรามาถึงปุ๊บเราสามารถดับรถได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปคอยยุ่งกับเกียร์เลย อย่างเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูถ้าเราดับรถ เราดับรถ <laughs> อันนี้ไม่ได้เปิดออโต้โฮ เราดับรถปุ๊บ เกียร์มันจะทำงานก็คือเด้งจากเกียร์ D เข้าเกียร์ P ให้อัตโนมัติเลยครับ ประมาณนี้ ขออนุญาตเปิดรถก่อนนะครับร้อน แล้วก็ มาดูตรงนี้ ในต้องบอกว่าใน Next Gen ตั้งแต่รุ่น Wildtrak กระบะ Wildtrak ขึ้นมานะครับ มันจะได้เป็นระบบเบรกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับก็คือหน้าตาจะเป็นเวลาเราใช้งานแล้วก็ยกขึ้น แต่เวลาเราจะปลดล็อกมันก็คือแค่เราใส่เกียร์แล้วก็แตะคันเร่งสามารถไปได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องมากดปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันของตัว 4x4 ครับ ตัวนี้ พี่สังเกตดูดีๆว่ามันจะมีปุ่ม 2H 4H 4L นะครับอันนี้ถ้าสมมุติเราขับโหมดปกติเราสามารถกดได้เลย อย่างกรณีแล้วถ้าเราจะขับกดขับ 4 หรือขับ 2 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ L ก็คือเราต้องใส่เกียร์ N ก่อนที่จะมากดปุ่มนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ โหมดการขับขี่ครับเขาให้มาทั้งหมด 6 โหมดด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอครับ มันเป็นการบิดไปซ้ายไปขวานะครับ โหมดแรก จะเป็นโหมดปกตินะครับ อันนี้ที่เราใช้งานกันทั่วไป โหมดที่ 2 จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้มันจะลดอัตราเร่งลงนิดนึงครับ แต่ว่าถามว่าต่างจากโหมดปกติไหม ต้องบอกว่าความรู้สึกมันต่างกันนิดเดียวครับ ไม่เท่าไหร่ โหมดที่ 3 จะเป็นโหมดลากจูงครับ ตัวนี้จะทำให้รอบการทำงานของเครื่องยนต์มันมาไวขึ้นครับทำให้เรามีแรงในการลาก วัตถุ อย่างเช่นรถเรือหรือรถบ้านอะไรประมาณนี้ครับ โหมดที่ 4 จะเป็นโหมด ตัวถนนลื่นครับ เอาไว้ขับเวลาฝนตกอะไรเงี้ย เราสามารถปรับมาที่โหมดนี้ได้เลย ตัวรถเองจะปรับเข้าสู่โหมด 4 High ให้อัตโนมัตินะครับ คือเป็นการเซตค่าไว้แล้ว โหมดที่ 5 จะเป็นโหมดล่องโคลนครับ อันนี้ก็คือเข้า 4 High ให้แล้วก็เข้าเป็นระบบ Diff Lock ให้เลยครับ หน้าจอของ ตัว เรือนไมล์ก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกทั้ง องศาของรถนะครับ การลาดเอียง แล้วก็ มีสังเกตที่ปุ่มครับ เปิด Diff Lock ให้แล้ว แล้วก็หน้าจอตรงกลางก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ เราสามารถปรับมุมมองให้เป็นกล้องรอบคันได้นะครับ ก็จะมีไกด์ เวลาเราเลี้ยวด้วยครับ มันจะมีบอก เส้นขอบตัวรถ อะไรอย่างนี้ เวลาเข้าที่แคบก็คือมันจะ รู้ได้เลยว่าเราวิ่งตรงถนนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ มาดูโหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดทะเลทรายครับ ฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันครับ จะเข้าเป็นขับ4เหมือนกัน แล้วก็เป็นระบบ 4 High เหมือนกัน แต่ว่า ระบบการทำงานของเครื่องยนต์จะเปลี่ยนไปครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ๆต้องบอกว่าพี่ๆต้องลองมา test drive กันได้ครับ ว่าระบบมันต่างกันยังไงนะครับ อธิบายเป็นคำพูดมันอาจจะไม่เห็นภาพ โอเค ภายในก็จะ ประมาณนี้ครับ ก็คือจะเป็น หนัง PU เนาะ สีดำนะครับ ตัดด้ายสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าปีโป้มีโอกาส ออกไป test drive เนาะเดี๋ยวจะทำวิดีโอแนะนำวิธีการใช้งานมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม